สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม Storm ชีวิตที่ใช่อย่างที่ใจชอบ สาวๆ เคยคิดเหมือนอ้วนไหมคะว่าการออกกำลังกายที่ฟิตเนสเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อเต็มทนอ้วนก็เลยคิดว่าเราน่าจะหาวิธีการออกกำลังกายที่ทำให้ได้ความสนุกสนานไปด้วยจะเลิศกว่า แล้ววันนี้เนี่ยอ้วนก็เลือกที่จะมาตีแบดค่ะ ส่วน girlfriend ที่จะมาเป็นคู่ตบตีของอ้วนจะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปพบเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
ฮัลโหล
โอ้
สวัสดีค่ะ
ยรอนานมาก
จริงเหรอ
รอนานมากอะรอประมาณสองชั่วโมงแล้วเกือบจะแบบว่าเบี้ยวแล้วนะ
อุ๊ยอะไรชั่วโมงเดียวเอง
เกือบจะไม่ตีแล้วนะ
ฮะไม่เป็นไร
ตกลง
อันนี้ก็คือ warm up warm up ไง
นี่คือยังไงอะ ตีแบดกันชุดนี้หรือว่าไง
ชุดนี้ชุดนี้เลย
แล้วถ้ามันเด้งขึ้นมาล่ะ
อะไรเด้ง
หมายถึงว่าลูกมันเด้งขึ้นมา
อ๋อ
เราจะทำยังไง
ก็เก็บสิคะ
เก็บเหรอ เก็บชุดนี้เลยเหรอ
เก็บเข้าไปให้แบบว่าไม่ไม่เด้งอะ
ลองดูสิว่าเก็บชุดนี้มันจะ อืม ขนาดไหน
ไปไหม
ไปดีกว่า
ไปดีกว่าป่ะ เดี๋ยวเราแบบว่าออกกำลังกายกันแต่เช้าอย่างงี้
ครับ
อ่าตีบ่อยไหมเนี่ย
ชอบไม่ไม่บ่อยนะ
อ๋อ
ไม่บ่อยแต่ว่าชอบมาก
วันนี้ ล่าสุดก็ประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ว้ายจริงเหรอ
ตอนเด็กๆตีอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าสามสิบกว่าปีที่แล้วนี่อายุสามสิบกว่าแล้วใช่ไหมแล้วมาแอปใช่เปล่า
ยังอะไรยังไม่ถึงเลย ใช่ค่ะหนู อ๋อ นี่เราชุดที่ใหม่เหรอคะ
ฮะ
ชุดละคะ เอามาวางไว้ในห้องนี้แล้วใช่ไหม
ชุด จริงๆแล้วชุดเนี่ย ชุดมันค่อนข้างเรียบร้อยมากต้องออกตัวว่าเรียบร้อยมาก
อุ๊ยเราเปลี่ยนห้องเอ้ยเปลี่ยนห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ไหนอะ
จริง ลง อ่ะลืม
ห้องเปลี่ยนชุดอยู่ไหนอะ
ปกติจะใส่ชุดมาเลย
ปะพร้อมยังคะ
ยังไง พร้อมก็ได้
เปลี่ยนชุดกันเลยปะ
ไม่เปลี่ยนได้ไหมอยากอยากก้มเก็บรูปชุดนี้
ได้ งั้น งั้นรองั้นรอแป๊บนึงนะคะ งั้นงั้นช่วยก้มหน่อยสิของตก
อ้าวของตกอ่ะ
ไม่
เอาเหรอโอเคไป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 เดี๋ยวเจอกันแต่ต้องขอบอกกันเลยนะว่าชุดนี้แบบว่าค่อนข้างแบบว่า
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เรียบร้อย
เรียบร้อยมาก แล้วก็คล่องมาก
ไม่เป็นตัวเองเลย
คือไม่เป็นตัวเองเพราะว่าอยากจะให้เห็นภาพพจน์ที่แท้จริงว่าสุคนธวาภาพพจน์จริงๆ นอกบ้าน นอกจอเป็นแบบนี้ อาจจะแบบว่าป้าๆนิดนึงต้องทำใจหน่อยนะคะ
ปะปะปะป้าจ๋าเราเข้าไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ
สำหรับใครๆที่คิดจะมาออกกำลังกายโดยการตีแบดนะคะ โอนว่าที่เสนา Center Sport and Learning เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าสนามที่นี่เนี่ยเขาได้มาตรฐาน แล้วก็มีหลายคอร์ตให้เลือกเลยนะคะ และข้อดีของคอร์ตแบดใหญ่ๆคืออะไรนะหรอคะ ก็คือการที่เราจะได้มาเจอผู้คนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ไม่แน่เนี่ยอาจจะได้แฟนใหม่ที่รักสุขภาพแถมกลับไปด้วยนะ เอ้อันหลังนี่พูดเล่นนะคะ แต่วันนี้เนี่ยมันเช้ามากเลยนะคะ ที่คอร์ตแบดก็เลยมีแค่อ้วนกับพี่ใหม่สองคนเท่านั้นเอง
ป้าอยู่ไหนคะ คุณป้าอยู่ไหนคะ ฮัลโหล
หาใครคะ หาป้า
ว้าย ป้าตรงไหนเนี่ย
เอ้า ป้าตรงไหนก็นี่คือชุดป้าแล้วนะ
ใครบอกว่าป้า อ๋อนี่ป้าแล
นี่คือบ้อกว่าป้าคือเรียบร้อยสุดแล้วนะ
ว อ๋อนี่คือป้าแล้วใช่ไหมคะนี่ขายาวนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
เรียบร้อยสุด จริงเหรอถ้าขาสั้นมันก็จะดูแบบว่ากะ
พับเดี๋ยวนี้พับมาเดี๋ยวพับให้มาเดี๋ยวพับไว้
ไม่เอาก็จะกลายเป็นแบบเซ็กซี่ไป
อะไรมันเรียบร้อยไปหรือเปล่า แบบทำไมหุ่นดีอย่างเงี้ย
คุณดีเหรอก็ไม่ดีหรอกถ้าถ้าไม่ได้เขมวก็อาจจะมีพุงบ้าง
จริง อ่ะงั้นแบบไหนลองไม่เขมวสิคะ
ไม่เอา
ไม่กล้าไงป้าไม่กล้า
ไม่หรอกก็ปกติเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายเพราะว่าแข่งรถด้วย
อืม อ๋อ ใช่พี่ใหม่คืออยู่ในทีม
ค่ะ
เหมือนพี่กระแตใช่ไหมเขาเรียกว่าเป็นนักแข่งรถ
ใช่ค่ะตอนนั้นแข่งกับทาง Toyota Motorsport ค่ะ
อืม
แล้วก็แข่งรถด้วยเนี่ยมันต้องใช้กำลังแขนแล้วก็หุ่นที่ค่อนข้างฟิตแล้วก็ firm นิดนึงเพราะว่าเวลาแข่งเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รอบ
อืม
ก็เลยถ้าหากว่าเราไม่ฟิตเราเป็นลมแน่เพราะว่าแข่งรถมันต้องมีหมวกกันน็อกชุดกันไฟ
เออมันทุกอย่างมันร้อนไปหมดเลยร้อนไปหมดเลยอืม
อึดอัด อึดอัดมากๆร้อนมากๆหายใจไม่ออกถ้าหากว่าเราไม่ทนพอเราตายแน่ก็เลยมาออกกำลังกายด้วยการที่แบบไปฟิตเนสแล้วก็การตีแบดหรือไม่ก็ยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่าอุ๊ย
เพราะว่า
ยิงปืนด้วยเหรอคะ
คือยิงปืนเนี่ยชอบเพราะว่าฝึกสมาธิฝึกความตกใจเพราะเราเป็นคนที่ตกใจง่ายเป็นคนที่แบบว่าไม่นิ่งพอก็เลยชอบยิงปืนส่วนแบดเนี่ยเราชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันน่ารักอะแบดตีกับ
อืม อ๋อ ตีแบดดูเป็นกุลสตรี
ตีแบดกับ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 แมนกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบอ๋อลูกตกก็เก็บให้หน่อยอะไรอย่างงี้
เฮ้ยอะไรเอาทำลูกตกหน่อยสิคะ
อ๋อลูกตกอ่ะ
เก็บมาสิคะเก็บมาสิคะ
นี่ต้องดูท่าลูกตกด้วยอ๋อลูกตกอ่ะ
เดี๋ยวเก็บให้มา
เอออย่างเงี้ยชอบ
ไม่แต่ว่าตอนนี้อยากให้พี่ใหม่เก็บให้อ้วนมากเลยเพราะว่าแบบจะได้แอบมอง
จริงเหรอ ก็แอบแอบกันไปอย่าตั้งใจมองแถมบ้างฟรีบ้างโปรโมชั่นบ้าง
โอเคโอเค จากขับฟิตเนสใช่ไหมแล้วก็ยิงปืนขับรถแข่งตีแบด
ค่ะ ตีแบด ขับรถแข่งด้วย
มันถูเยอะมากเลยนะพูดถึงใช่ว่าเป็นคนดูแลสุขภาพคนหนึ่งเลยนะ
ก็ เยอะ เป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพแต่ว่าไม่ค่อยชอบทานผักนะ
เยอะอะเยอะอะไม่กินผัก
เป็นคนไม่ทานผักเพราะว่า ทานผักไม่เป็นอ่ะผักมันขมอ่ะก็เลยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะไม่ควรเอาแบบแต่ว่าทานได้ก็คือผักบุ้งผักกาดกะหล่ำปีผักที่แบบเด็กๆทาน
อ๋อ ผักที่มันไม่ขมใช่
เออก็เลยรู้สึกว่าพอเราเสียกับตรงนั้นไปเราต้องเอาตรงยาตัวตัวอื่นมาทดแทน
ไม่เอา อืม
อืม
เอาไงพร้อมยัง
พร้อมค่ะแต่
เราต้องวอร์มกันก่อนไหมคะ
warm ก่อน warm warm ก็ได้ตื่นตัว
ตื่นตัว
ตื่นตัวเฮ้ยเฮ้ยเติมพลังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวก่อนพี่ใหม่
ค่ะ
อันนี้คือตอนนี้เราก็พูดถึงเรื่องตอนเนี้ย
ฟิตแล้วเมื่อกี้วิ่งวิ่งพอสักพักนึงแล้วโอเคแล้วนะ
คือ ใช่ ตอนนี้พออากาศมันอบๆเราก็เหงื่อออกแล้วไงแต่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อ่าฮะ ใช่ค่ะ ไปไหน อย่าทิ้งเขาไปสิ
นี่ ไม่ได้ไปไหนไกล
ไปไหนเอาอะไรมา
เขาไปหยิบอันนี้มา
ฮะ โอ้โห
เพิ่มพลัง
ไม่ไหวเลยใช่ไหมเนี่ย
อากาศเช้าแบบนี้แล้วในตาก็ยังไม่ตื่นเลยดูสิ
อ๋อเชื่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 อ
ขอนิดนึง
ตื่นยัง
อืม
ตื่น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 
ตื่นแล้วสำลักด้วย เอาไหมหน่อยไหมหน่อยไหมหน่อยไหมป้อนป้อนป้อน
อ่ะปอนปอนปอน
ฮึบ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  เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะแข่งกันไม่ใช่หรอ
ตื่น โอ๊ยจริงเหรอใครบอกว่าแข่งเรา
อ่ะ
ก็นับแต้มไงใครตกคือถ้ารับไม่ได้ก็ก็แพ้
โดนทำโทษ
เออ
โดนทำโทษแต่ยังไม่รู้ว่า
โดยการไปเต้นโชว์ข้างหน้าหน้าสนามแบดให้ผู้ชายดู
ใครแพ้โดนทำโทษแต่ว่ายังไม่รู้ว่าทำโทษอะไรต้องลองดู
อ่ะเอาไงพร้อมยังเดี๋ยวขออีกทีนึงจริง
ขนาดนั้นเลย
ซีเรียส เท้าขนาดนี้ออกกำลังกายขนาด
สดชื่นนะ